สวัสดีนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับแม่ทอยเหมือนเดิมนะทุกคนวันนี้แอดทอยก็ยังอยู่ที่เกมใหม่ของค่าย PG ของเรานั่นเองนะฮะไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้แอดทอยมีทุนมาเท่าไหร่นะคะทุกคนนะวันนี้แอดทอยก็มีทุนอยู่ที่ 1,134 บาทนะฮะมาด้วยทุน 1,134 บาท จะรอดได้ไงล่ะเล่น bet 100 ไปอีกรอบนึงนะคะขอซ้ำด้วย bet 100 ไปอีกหนึ่งรอบนะฮะ ไปดูกันดีกว่านะว่า วันนี้จะมาคืนทุนให้ชาวแอดการ์ดหรือเปล่านะหรือว่าจะมาเอากำไรนะทุกคนนะ ขออนุญาตเปิด auto แล้วกันนะทุกคน50รอบไปเลยนะฮะมีเงิน 1,000 เล่นเป็น100นะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ <coughs> ไปดูกันเลยนะฮะได้แก้วมาเป็นไง มาแล้วครับดอกนี้ อุ้ยมาเคต่อ เฮ้ยเฮ้ย มาด้วย10ยังไงของเรา มาดูนะว่าจะ ถือว่าใจมากเลยนะมาด้วยทุน 1,000 เล่น bet 100 เนี่ย โอ้โหล็อกด้วย Y มาอีกหนึ่งตัวนะฮะ เป็นไงขวาน ได้เคไปอยู่ เฮ้ย Y มาเรียบร้อยนะขวานเงินนะของเรา ไปดูไปดู เฮ้ย scatter มาแค่2ตัวเองนะมาดูเงินรางวัลก้อนโตของเรานะแตกไปเท่าไหร่นะทุกคน แตกไปเท่าไหร่จะขึ้นเป็นเงินรางวัล super mega หรือเปล่านะฮะ เป็นแค่เงินรางวัล mega นะคะได้ไป 3,760 บาทนะคะเฮ้ยเพิ่งหมุนไปไม่ถึง10รอบเลยเนี่ย เฮ้ย ยังไง ยังไงครับผม เอาแล้วมาเคกับเจดอกนี้ได้คูณ5มาด้วยนะ คูณ5มาด้วยเลยนะครับผมไปอีก เราหมุน auto ไปตั้ง50รอบนะคะเราต้องไปให้สุดเลยนะตรงนี้ได้แก้ววายแก้ววายสวยๆนะฮะ ยังไง ไปอีก ไหลตอนนี้ไหลยาวๆไปละ เอ้ยยังได้ A โอ้โห A มาเต็มหน้าเลยนะฮะ Y มาเรียบร้อยนะฮะ J ดอกนี้โอ้โห scatter มาแค่1ตัวเองนะฮะ อยากเห็นการเข้าฟรีเป็น100อีกสักรอบไหมล่ะ ยังไงต่อฮะ มาด้วย10ดอกนี้ K มาต่อ Y ล็อกไว้ให้นะฮะถ้าไม่มี Y ช่วยนี่ก็คือตาย <laughs> ยังได้ Q แถวแรกต้องล่วงแล้วแหละมาไหมไม่มานะคะโอ้โหน่าลุ้นน่าลุ้น Q ของเรา ยังไงก่อน ยังไง ยังไงดอกนี้ ไหลไปยาวๆนะคะโอ้โห เอ้ยได้แก้ววายสวยๆแก้ววายสวยๆมาเรื่อยๆนะคะโอ้โห เฮ้ยได้ทรโขงว่ะ โทรโขงอย่างก่อน ไปดูกันต่อเรื่อยๆเลยนะฮะ เอ้ย เอ้ย ยังไง ยังไงเนี่ย มาอีกแล้ว เฮ้ย โอ้โห มาเหลืออีก 16 รอบนะคะทุกคน เหลืออีก 16 รอบนะคะ เราก็มาลุ้นกันเลยนะคะว่า ยังไงจะแตกหมื่นอีกหรือเปล่านะฮะ จากเมื่อวานนี้ทอยเล่นชาวแอดการ์ดไป bet 100นะคะทุกคนก็คือแตกไป 17,000 7,000 บวกๆอ่ะ17,000 บวกๆเลยนะ มาดูวันนี้นะว่าจะแตกหมื่นหรือเปล่านะทุกคนนะ ยังไง เอ้ย เอ้ย 8,000 แล้ว มาด้วยทุน 1,184 บาทปะไม่แน่ใจ เดี๋ยวค่อยย้อนกลับไปดูนะ อ่ะ มา ยังไงก่อน มาแล้วเอดอกนี้ เคมาต่อ เคมาต่อ ไม่มา ไม่ล่วง อ่ะเหลืออีก3รอบสุดท้ายแล้วนะ3รอบสุดท้ายของเรานะ จะเป็นยังไงนะ มาดูกันเลย เฮ้ย ได้คูณ6ว่ะ <laughs> มีนั่นมานะ เฮ้ย โอ้โห scatter มา3ตัวแล้วนะ มาลุ้นอีก1ตัวนะว่าจะเข้าฟรีหรือเปล่านะฮะ จะล่วงมาไหม ไม่ล่วงนะ แต่ยังมีลุ้นต่อนะ ตัววายมาก่อนเลย มีลุ้นแค่1ช่องนะ ไม่มา ยังไง วายมาแล้วนะตอนนี้ โอ้โห ไม่ไปให้เรานะ ไม่เป็นไรนะ รอบสุดท้ายเกือบจะเข้าฟรีไปแล้วนะคะ หมุน50รอบของเรา อ่ะ ไอ้ทอยเปิดอีกสัก10รอบดีกว่า เปิด auto อีกสัก10รอบนะ เปิดกระชากกระชากกระชากบ้างนะ เพราะเมื่อวานนี้ทอยก็กดมือไปนะ วันนี้มาลอง auto ดูนะว่าจะแตกหมื่นหรือเปล่านะฮะ scatter มา3ตัวอีกแล้วนะ เฮ้ย ยังไงก่อน จะล่วงไม่ล่วง เอ้ย ไม่ล่วงนะทุกคน ไป ไม่เป็นไรนะ ไม่ล่วงก็ไม่เป็นไร แต่ข้างนอกดีกว่า ไม่ต้องไปแตกในแล้วแตกนอกดีกว่า เอ้ย เหลืออีก1รอบแล้ว รอบสุดท้ายไม่แตกนะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะ ไอ้ทอยว่าไปดีกว่านะทุกคน เฮ้ย มาด้วยทุน 1,000 ได้กำไรไป 9,000 เล่นเบ็ด100นะ ถือว่าสุดยอดเลยนะ สำหรับคลิปนี้ไอ้ทอยก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ไอ้ทอยก็ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาดนะครับทุกคน ท้ายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอ้ทอยด้วยนะคะ เพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สวัสดีครับ